มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่หยุดเราไว้ไม่ให้เราสำเร็จในสิ่งที่เราอยากได้ สวัสดีครับผมนายช่างดอย ตลอด สาม ปีที่ผ่านมาผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างและวิศวกรโยธา บางคนนะครับบอกว่าเฮ้ยผมอยากเป็นรับราชการ แต่มันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่อยู่ในหัวเราเนี่ยมันคอยฉุดเราไว้ มันก็คือนะครับสิ่งที่อาจารย์ผมนะครับแบร์ซิงเกอร์บอกมันคือเขาเรียกว่าเสียงเล็กๆในหัวเรา หรือเราเรียกว่า little voice นะฮะมันจะคอยหยุดรั้งไม่ให้เราไปต่อนะครับใครอยากสอบสามัญมันบอกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรอก ไม่มีผลงานโทษบ่นอ้าง สิ่งเหล่านี้แหละครับก็คือมันหยุดไว้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราจะชนะเสียงเล็กๆในหัวเรา และเราได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับผมจะให้สามเทคนิคนะครับในการที่เราจะเอาชนะไอเสียงที่มันมันคอยฉุดเราไว้นะครับ เทคนิคที่หนึ่งก็คือการตั้งเป้าหมายนะครับ เราต้องตั้งเป้าหมายให้มันใหญ่กว่าที่เราเป็นนะครับ เพื่ออะไรวะมันจะได้ดึงศักยภาพที่มันมีอยู่ในตัวเรานะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราอาจจะเป็นลูกจ้างอยู่ แต่เราอยากเป็นข้าราชการไม่ผิดนะครับ เราก็ตัดสินใจไปเลยเฮ้ยฉันจะเป็นลูกฉันจะเป็นข้าราชการให้ได้ เมื่อเราตัดสินใจนะครับ เรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับ อันที่สองคือว่าลงมือทำนะครับ ก็คือว่าในแต่ละวันนะครับสมมติว่าเราอยากรับราชการเนี่ยฉลองทุกชัยชนะ ฟังให้ดีนะครับ ก็คือฉลองทุกชัยชนะ ไม่ว่าเราวันนี้เราจะอ่านหนังสือได้ สิบ นาที เราก็ say yes กับมันนะครับ เราจะอ่านได้ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ดีใจกับมัน ก็คือการฉลองทุกชัยชนะ เทคนิคที่สามนะครับ เหมือนที่อาจารย์ผมเขาเรียกว่าเทคนิค anchoring นะครับ มันจะต่อจากเทคนิคที่สองคือว่าเราทำอะไรชนะนะครับ สมมติว่าวันนี้เราอ่านหนังสือได้ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็ say yes yes ฉันทำได้แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับเนี่ยยกมือขึ้นมาแบบนี้นะครับ yes ฉันทำได้นะรับรองนะครับว่าถ้าทำแบบนี้ได้นะครับไอเสียงเล็กๆที่มันอยู่ในหัวเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเราได้นะครับยกตัวอย่างผมนะครับ ตอนที่ผมเปิดเพจนายช่างดอย สี่สิบ เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ มีผู้ติดตามแค่ สามร้อยห้าสิบ คนนะครับ ผมก็ใช้เทคนิคแบบนี้แหละ ก็คือเราตั้งเป้าหมายก่อน เฮ้ย เราฝันใหญ่ก่อนนะครับ แล้ววันหนึ่งนะครับ เราจะมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนอ่ะจาก สามร้อย ใช่ไหมตอนนั้น พอเราตั้งฝันใหญ่ปุ๊บเนี่ย มันจะดึงศักยภาพเรามานะครับ และในแต่ละวันนะครับ เมื่อมีผู้ติดตามมากขึ้นนะครับ เราก็ฉลองทุกชัยชนะ แล้วไม่ลืมนะครับที่ anchoring กับมัน yes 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 นะครับ แล้วการทำอย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะทำให้เรามั่นใจขึ้น เมื่อเราเป็นคนมั่นใจ เราเป็นคนกล้าหาญ ความสำเร็จก็จะมา นี่แหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยชนะไอ้เสียงเล็ก ๆ ที่มันอยู่ในหัวเรา ถ้าใครคิดว่าไอ้เสียงเนี้ยมันทำร้ายเรานะครับ พิมพ์หนึ่งมา แล้วถ้าใครคิดว่าเทคนิคนี้จะสามารถไปชนะไอ้เสียงเล็ก ๆ ที่อยู่ในหัวเราได้นะครับ พิมพ์คำว่า win มา win ก็คือ W I N win ก็คือชนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้นายช่างดอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ